สวัสดีครับ Bible Talk กับ อ.โปร วันนี้ให้หัวข้อว่า ทำไมของประทานไม่เสริมสร้าง คือในพระธรรม1โครินธ์12 พูดถึงการมีของประทานให้กับคริสตจักรนะฮะโดยพระวิญญาณของพระเจ้า ของประทานจากพระเจ้าเนี่ยก็คือของประทานพระวิญญาณนะฮะของประทานบุคคลก็ในเอเฟซัสบทที่ 4 ของประทานพระวิญญาณก็1โครินธ์12นี่ฮะ ได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงโปรดประทานให้ทุกคนนะฮะตามชอบพระทัย เพราะฉะนั้น การที่มีของประทานเราไม่สามารถที่จะมีด้วยตัวเราเองได้ พระเจ้าเป็นผู้ให้และรู้ว่าเราเหมาะสมกับฟังก์ชันอะไรในพระวรกายของพระองค์ก็คือคริสตจักรนะฮะ แล้วก็พระองค์บอกว่า ด้วยพระวิญญาณองค์เดียวกัน แสดงว่าของประทานแต่ละของประทานเวลาฟังก์ชันในการทำงานเนี่ยมาจากพระวิญญาณเป็นผู้ที่ทำงานองค์เดียวกัน จะสามารถสอดประสานกันได้ดีนะครับ แล้วก็จุดประสงค์ของการใช้ของประทานก็คือเป็นการเสริมสร้างการประโยชน์ร่วมกัน และเมื่อเราใช้ของประทานทุกส่วนนะพระคัมภีร์ในเอเฟซัสบอกว่าเราจะจำเริญขึ้น ปัญหาคืออะไรที่มันไม่เสริมสร้างก็เพราะว่าหนึ่งก็คือว่า คนที่มีของประทานนะคิดถือตัวเกินไป ก็คือว่าของประทานตัวเองเด่นก็ไปข่มของประทานอื่นนะฮะ แล้วของประทานบางของประทานคิดว่ามีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นต่ำกว่าของประทานคนอื่นรู้สึกว่าด้อยก็เลยไม่ใช้ของประทาน นะการที่คนหนึ่งมีปัญหาผมยกตัวอย่างเช่นของประทานเมตตากับของประทานเตือนสติ ของประทานเมตตาว่าทำไมของประทานเตือนสติรุนแรงของประทานเตือนสติก็บอกว่าทำไมของประทานเมตตาหน่อมแนม <laughs> อ่อนไปอะไรทำนองนี้ ถ้าทั้งของประทานเตือนสติให้ข้อมูลให้กับคนที่มีปัญหาและของประทานเมตตาหนุนน้ำใจคนที่มีปัญหาก็จะทำให้คนที่เขาเรียกว่าคนที่มีปัญหาได้ทั้งข้อคิดและได้รับการหนุนใจก็จะทำให้เขาผ่านพ้นปัญหาได้ดี เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญบางทีว่าเราต้องมองภาพรวมและเราต้องภูมิใจใช้ของประทานนั้นด้วยความเชื่อและความรักนะครับอยากจะหนุนใจให้ทุกคนได้มีการใช้ของประทานในคริสตจักรนะครับเพื่อจะเสริมสร้างซึ่งกันและกันเพื่อให้คริสตจักรนั้นจำเริญขึ้นครับ ขอเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ